ตัวไฟตรงนี้นะครับไฟตรงนี้ ที่กระพริบเนี่ย มันคือไฟสัญญาณแจ้งการทำงานของ Immobilizer นะครับก็คือ ตัวระบบกุญแจกันขโมยนะครับ ถ้าเขาทำงานได้ปกติเนี่ยเขาจะกระพริบ ช้าๆแบบนี้นะครับ เวลาเราเสียบกุญแจเข้าไปแล้วเปิดนะครับเนี่ย เขาก็จะติด ค้างแล้วก็ดับนะครับ แบบนี้ก็คือสัญญาณตรงกันนะครับ สามารถ สตาร์ทได้ตามปกตินะครับแต่ในเคสที่ ตัวกล่องกับ กุญแจเนี่ย มันไม่เข้ากันนะครับ มันก็จะกระพริบถี่ๆนะครับแล้วก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับโดยที่เวลาบิดกุญแจไปเนี่ย เครื่องก็จะหมุนตามปกติเลยแต่ว่าไม่ติดนะครับ หรือว่าอาจจะไม่หมุนเลยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันไม่ติดแน่ๆแหละเพราะว่ากุญแจกับตัวกล่องเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับระบบความปลอดภัย เขาก็เลยทำงานนะครับก็ประมาณนี้นะส่วนอาการสตาร์ทไม่ติดอย่างอื่นนะครับอย่างเช่น ไฟแบตต่ำไปเนี่ยมันก็จะเป็นอาการแบบ หน้าจอจะกระพริบนะครับก็คือแบบดับไปเลยหรือว่าดับแล้วติด อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบ ไฟไม่พอขั้วแบตหลวมนะครับซึ่งขั้วแบตหลวมเนี่ยผมก็เคยเป็นครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวจะพยายามหาคลิปมาให้ดูนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมี อาการ บิดสตาร์ทแล้ว เครื่องหมุนนะครับหมุนแบบทีๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ติดนะครับ ก็คือมีเสียงใดอันนั้นเนี่ย เกิดจากตัว ตอนนั้นที่สาเหตุที่เจอก็คือ ตัวรีเลย์นะครับ ตัวรีเลย์ของปั๊มติ๊กนะครับ มันเสียนะครับรีเลย์เนี่ยก็ตัวละ100 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหาก เช็คแล้วไฟอิมโมปกตินะครับ แล้วก็สตาร์ทหมุนอยู่แต่ว่าไม่ติดเนี่ยให้ลองสังเกตนะครับตอนที่เราบิดกุญแจ เปิด ขึ้นมาก่อนสตาร์ทเนี่ย มันจะมีเสียงดังอืดนะครับถ้าไม่มีเสียงตรงนี้แปลว่าปั๊มติ๊กไม่ทำงานละคราวนี้ปั๊มติ๊กไม่ทำงานมันก็จะมีสาเหตุอยู่2อย่างอย่างแรกก็คือ ตัวปั๊มติ๊กเสียจริงๆนะครับซึ่งเกิดได้ยากมากนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานเนี่ยเขาก็ยาวนานอยู่นะแล้วก็อันที่2นะครับ ก็คือ การที่รีเลย์เนี่ยเสียนะครับถ้ารีเลย์เสียเราก็ ไปเปลี่ยนรีเลย์นะครับตัวละประมาณ200กว่าบาทนะครับที่ซื้อมานะครับ ก็ตัวเรื่องของรีเลย์เนี่ยก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ